อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นงานสวยราคาส่งทุกชิ้นทุกวันค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรประกบนะคะ ประกบดูแล้วเหมือนทรงสี่เหลี่ยมค่ะ เปียกปูนนะคะ เพชรสวย เพชรสวยนะคะ วันนี้ทุกรายการนะคะ เป็นชิ้นงานเพชรสวยๆหมดทั้ง 10 ชิ้นเลยค่ะ คุณลองพิจารณารูปแบบดูนะคะว่าชอบแบบไหนกันบ้างนะคะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 15,900 บาทค่ะ เรือนเป็นทองคำขาวนะคะ 75% ค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาเวลาเป็นทองคำขาวเนี่ยเขาจะนิยมเรียกเป็น K นะคะ ก็คือ 18K ค่ะ น้ำหนักชั่งรวมนะคะ 2.42 กรัมค่ะ ไซส์แหวน 51.5 ค่ะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรนะคะ เม็ดละประมาณ 8 ตัง 4 เม็ดนะคะ 8 4 32 แล้วเนาะ แล้วก็ตรงกลางประมาณ 3 ตังนะคะ รวมทั้งหมดโดยประมาณก็คือ โดยทั้งหมดโดยประมาณก็คือ 35 ตังค่ะ น้ำโดยประมาณ 97 คุณดูค่ะ เหลี่ยมไฟนะคะ cutting ต่างๆนะคะ เห็นไหมคะหันข้างค่ะ นี่ค่ะ ขาวเลย ขาวเป็นลูกสาวญี่ปุ่นเลยนะจ๊ะ แล้วก็นี่คือขนาดค่ะ ขนาดนะคะ นี่ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ สวยมาก เพชรสวยมาก ตัวเรือนสะอาดสะอ้านสวยงามค่ะ สวยมากๆนะคะ ไซส์ 51.5 ใครต้องการซิลิโคนแหวนนะคะ ลดไซส์แหวนแจ้งได้เช่นเดียวกันนะคะ สวยมากๆค่ะ ไฟดีสุดๆ ชิ้นนี้เป็นแหวนเพชรแถวค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรแถวที่คุณสามารถใส่ได้บ่อยนะคะ แล้วก็ได้ทุกโอกาสเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสไหนๆนะคะ แหวนทรงนี้ใส่ได้บ่อยมากๆเลยค่ะ ชิ้นนี้มาในราคา 15,800 บาทนะคะ เรือนทอง 75% ค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 3.34 กรัม ไซส์แหวน 49 นะคะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ 7 ตังค่ะ 5 เม็ดรวมเป็น 35 ตังนะคะ น้ำโดยประมาณ 97 เพชรสวยอีกเช่นเดียวกันค่ะ เพชรสวยทุกชิ้นนะวันนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ เพชรสวยคือสวยแบบพรีเมียมนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆ ใครต้องการเพชรพรีเมียมวันนี้นะคะ พิจารณางานเหล่านี้ได้เลย ตัวเรือนหนาดีด้วยนะคะสะอาดสะอ้านสวยงามนะคะ ไซส์ 49 นี่ค่ะ ไฟดีวิบวับ นี่เลย สนใจก็ทักมาบอกกันได้เลยนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรแบบทรงโบราณเลยนะคะ รูปแบบคือโบราณเลยค่ะ แล้วก็หน้าตาเนี่ยจะเป็นดอกไม้ต่อดอก 3 ดอกนะคะ งานโบราณเลยค่ะ ส่วนใหญ่งานโบราณนะคะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยก้านเขาจะเป็น 9K หรือ 14K ค่ะ แต่ชิ้นนี้พิเศษนะคะ ก้านเขาคือ 75% เลยนะคะ 75% ค่ะ เรือนนี้เป็นวงนี้เป็นเรือนทอง 75% นะคะ มาในราคาเพียง 28,800 บาทค่ะ เรือนทอง 75% น้ำหนักชั่งรวม 4.88 กรัมนะคะ ไซส์แหวน 54 ค่ะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรนะคะ ตรงนี้นะคะ 1 2 3 ตรงกลางเนี่ยจะเม็ดละประมาณ 10 ตังค์นะคะ แล้วก็บริวารล้อมรอบนะคะ บริวารล้อมรอบประมาณ 3 ตังค์นะคะ แล้วก็เม็ดตรงนี้ 2 ตังค์เม็ดตรงนี้ 2 ตังค์นะคะ รวมทั้งหมด 76 ตังค์ค่ะ น้ำโดยประมาณ 97 ต่อมาเรามาดูเรือนนะคะ นี่ค่ะ เรือนสวยสะอาดค่ะ เห็นไหมคะ รูปแบบงานโบราณเลยนะคะ แต่วงนี้พิเศษตรงที่เขาใช้ทอง 75% เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วแบบเพชรแน่นตรึมเลยนะคะ เห็นไหมคะ เพชรแน่นๆตรึมๆเลยนะคะ ไซส์แหวน 54 สวยมากๆ สวยมากๆนะคะ ถ้าเกิดคุณดูตัวจริงเขานะ เขาจะเห็นว่าเป็นดอก 3 ดอก ต้องพิจารณาหน่อยนะคะ ต้องหมายถึงว่าต้องโฟกัสเห็นไหมนี่ปิดให้ดู เป็นการต่อดอกนะคะ ส่วนใหญ่การต่อดอกแบบนี้เราเจอในงานพลอยเยอะ เจอในงานเพชรน้อยนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นทรงที่พิเศษหน่อยเลยค่ะ สวยมากๆนะคะ โอ้ย เห็นไหมคะ นู่นแน่นเลย แน่นเอียดๆเลยนะคะ สวยมากค่ะ ทักมานะคะ รายการที่ 4 จะเป็นแหวนเพชรทรงโรมันค่ะ การดึงลายของทองคำนะคะ คุณจะเห็นว่ามีลักษณะไขว้กันลวดลายคล้ายๆงานโรมันค่ะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 16,900 บาท เพชรสวยอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ทอง 75% ค่ะ น้ำหนัก 5.35 กรัมชั่งรวมนะคะ ไซส์แหวน 54 ค่ะ เพชรทั้งหมดนะคะ เพชรทั้งหมดรวมแล้วประมาณ 28 ตังค์นะคะ 3 เม็ดนี้ 28 ตังค์โดยประมาณนะคะ น้ำโดยประมาณ 97 ค่ะ น้ำโดยประมาณ 97 นะคะ เม็ดยอดประมาณ 18 ตังค์นะคะ แล้วก็เม็ดตรงนี้ประมาณ 5 ตังค์นะคะ สวยมากๆเลย สวยมากๆนะคะ ใครต้องการเพชรสวยวันนี้นะคะ วันนี้เลยค่ะ พิจารณาดูได้เลยนะคะ ชิ้นนี้ใส่ติดนิ้วได้ด้วยนะคะ ใส่ติดนิ้วได้เลยได้ด้วย เพราะว่าเป็น เขาไม่มีเตยนะคะ คุณดูเพชรเห็นไหมโอ้ยสวย สวยสุดๆ นี่ค่ะ ใส่นิ้วกลางก็สวยนะคะ วงนี้นะ ซูมดูเพชรค่ะ สวยมากค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนแบรนด์นะคะ แบรนด์จูบิลี่ค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 3.84 กรัม เรือนทองคำขาว 18K ไซส์แหวน 52 เพชรแท้เหลี่ยมเกสรทั้งหมดนะคะ รวมแล้วประมาณ 39 ตังค่ะ น้ำโดยประมาณ 97 นะคะ จูบิลี่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความงามนะคะ ของเพชร และก็การดูแลตัวเรือน การฝังตัวเรือน ตัวเรือนอะไรทุกอย่างของเขาเนียบหมดนะคะ เนียบหมดค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก สวยมากนะคะ ราคานี้เดินเข้าช็อป เดินเข้าห้างเนี่ย ไม่ได้แน่นอนนะคะ ก้านหนา เห็นไหมคะ ดูแลให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามทุกอย่างทุกประการค่ะ เห็นไหมเนี่ยจูบิลี่นะคะ เพชรสวยมากๆเลยค่ะ เพชรสวยตัวเรือนสวยช่างขัดช่างชุบช่าง ฝังนะคะ ประกอบกันเป็นจูบิลี่เนี่ยคืองานพรีเมียมเลยค่ะ แหวนเพชรเป็นเพชรแถวล็อกนะคะ ดูดีๆก็จะคล้ายๆรังผึ้งเช่นเดียวกันค่ะนะคะ คล้ายกับรังผึ้งรังผึ้งนี่ก็เปรียบเสมือนความมั่นคงปึกแผ่นของครอบครัวนะคะ ความหมายดีๆค่ะ และชิ้นนี้ก็ใส่ติดนิ้วได้ด้วยค่ะชั่งรวม 2.64 กรัมนะคะ ทอง 75%ค่ะ ไซส์แหวน 51.5 นะคะ เพชรตรงกลางเนี่ยเม็ดละประมาณ 5 ตังค์นะคะ 6 เม็ดรวมเป็น 30 ตังค์ค่ะ บริวารเม็ดละประมาณ 3 ตังค์นะคะ 8 เม็ดรวมทั้งหมดนี้ 54 ตังค์โดยประมาณนะคะ ก็ครึ่งกะรัตเข้าไปแล้วเนาะ น้ำโดยประมาณ 97 ค่ะ ต่อมาเรามาซูมดูเพชรกันนะคะ เพชรสวยค่ะ วันนี้บอกเลยเพชรสวยทุกวงเลยแล้วแต่สไตล์ที่คุณชอบเท่านั้นเองว่าคุณชอบแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ก้านค่ะ ก้าน ใหม่กริบใหม่กริบวิบวับนะคะ ใหม่กริบวิบวับเลย ค่าแรงไม่ต้องจ่ายสบายใจจุงนะคะ แล้วก็ทุกอย่างคือลดทอนลงไปหมดนะคะ ต้นทุนนะ คุณได้ในราคาสุดคุ้มมากๆค่ะ ท่านใดต้องการแหวนติดนิ้วที่นอกเหนือจากปลอกมีดนะคะ พิจารณาวงนี้ได้เลยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรกุญแจนะคะ หลุยค่ะ กุญแจหลุยไฮโซอีกแล้วนะคะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 16,900 บาทค่ะ เรือนทอง 75% นะคะ น้ำหนักชั่งรวม 4.96 กรัม ไซส์แหวน 51.5 ค่ะ เพชรนะคะ เม็ดละประมาณ 1 ตัง 32 เม็ด รวมเป็น 32 ตังค่ะ น้ำโดยประมาณ 97 เพชรแท้เหลี่ยมเกสร สวยอีกแล้ว คือสวยจริงๆซูมดูค่ะ ยังไม่ต้องเชื่อนะคะ จนกว่าคุณจะเห็นด้วยตาคุณเองค่ะ นี่ค่ะนาพยายามสื่อสารให้คุณอย่างชัดเจนนะคะ ให้คุณเห็นอะไรอะไรอย่างชัดเจน ชัดยิ่งกว่าคุณไปมองด้วยตาคุณเองที่โรงจำนำด้วยซ้ำไปนะคะ นี่เลย นี่คือนี่นะคะ แล้วก็พลิกกลับได้ด้วยนะคะตามนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นงานดีไซน์เก๋นะคะ เหมือนแหวนสองวงมาประกบคู่อยู่ด้วยกันนะคะ 51.5 ค่ะ ไซส์ 51.5 น่ารักมากๆเลยนะคะ เวลาเราแบบนิ้วอันเนี้ยเราใส่แล้วตกมาแบบนี้ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เวลาให้ตกก็หันด้านนี้ออกนะ แบบโชว์หลุยหน่อย โชว์ XL หน่อยนะคะ เพชรสวยมากค่ะ น่ารักเก๋ๆ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรพิกุลนะคะ แหวนเพชรพิกุลวงนี้นะคะ มาในราคาเพียง 15,500 บาทค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 3.13 กรัมนะคะ ทอง 75% ค่ะ ไซส์แหวน 50 นะคะ เพชรนะคะ เม็ดละประมาณ 7 ตังตรงกลางนี้ 1 เม็ดนะคะ แล้วก็บริวารเป็นประมาณ 6 ตังนะคะ รวมทั้งหมด 43 ตังน้ำโดยประมาณ 97 ค่ะ ต่อมาเรามาซูมดูเพชรค่ะ โอ้โห สวยมากนะคะ สวยมากๆเลย เห็นชัดนะคะ เห็นชัดนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ตัวเรือนแหวนนะคะ ใครที่ชอบงานหวานๆแบบนี้ ดอกพิกุลหวานๆแบบนี้นะคะ พิจารณาแหวนวงนี้ได้เลยค่ะ สวยมาก เห็นไหมคะ คัตติ้งอย่างสวย นี่เลยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรโบราณนะคะ พิเศษตรงไหนตรงที่ทุกเม็ดคือเกสรทั้งหมด ทุกเม็ดเป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรทั้งหมด ปกติเราจะเจอเฉพาะเม็ดยอดนะคะ ที่เป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรแล้วก็บริวารเขาจะเป็นกุหลาบ แต่ชิ้นนี้พิเศษค่ะ บริวารก็เป็นเกสรด้วยนะคะ มาในราคาเพียง 13,500 บาทนะคะ น้ำหนักชั่งรวม 1.86 กรัมเรือนเป็นปาหะนะคะ ปาหะก็คือเงินผสมทองค่ะ สัดส่วนของเงินจะเยอะกว่าทองนะคะ ไซส์แหวน 48 นะคะ เพชรแท้เม็ดยอดประมาณ 20 ตังค่ะ แล้วก็บริวารนี่นาตี 1 ตังไปทั้งหมดนะคะ 14 เม็ดนะคะ รวม แล้ว 34 ตังค์โดยประมาณน้ำโดยประมาณ 97 ค่ะ สวยมากๆ สวยมากๆ ชิ้นนี้น่าจะเป็นแหวนแต่งงานหรือเปล่านะคะ เพราะว่าแหวนแต่งงานยุคนู้นเลยนะ เพราะว่าไซส์แค่ 48 เองนะคะ แล้วใช้เพชรแท้เหลี่ยมเกสรทั้งหมดแสดงว่าเป็นงานสั่งทำนะคะ เห็นไหมคะ เห็นเพชรไหม สวยจี๊ดเลยอะสวยจี๊ดนะคะ สวยจี๊ดเลย และเป็นอะไรที่หายากนะคะ ท่านใดชอบนะคะ เพิ่มไซส์ได้นะ แหวนวงนี้ทำไซส์ได้นี่ค่ะทำไซส์ได้ทุกวงนะคะ ประมาณให้สวยก็คือประมาณ 3-4 เบอร์ แต่ถ้าเกิดเกินนั้นต้องปรึกษาช่างนะคะ 48 ดูเพชรสวยกริบมากๆเลยค่ะเห็นไหมคะขาววิ่งเลย ชอบก็ทักได้เลยนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรแถวนะคะ แหวนเพชรแถวปกติเราจะเจอเฉพาะแถวแบบนี้ แถวล็อก จะไม่มีทองเสริมตรงนี้มา ชิ้นนี้มาแปลกนะคะ ชิ้นนี้มาแปลกมีเสริมทองขอบข้างด้วยค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่คุณใส่ติดนิ้วได้บ่อยๆ ท่านใดที่ชอบแบบว่าทองเยอะๆนะคะ ก็พิจารณาวงนี้ได้เลย วงนี้มาในราคาเพียง 16,500 บาทนะคะ น้ำหนักชั่งรวม 5.16 กรัมค่ะ ทอง 75% ไซส์แหวน 56 ค่ะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ 5 ตังค์นะคะ 7 เม็ดรวมเป็น 35 ตังค์น้ำโดยประมาณ 97 ค่ะ น้ำโดยประมาณ 97 หน้ากว้างประมาณนี้เลยนะคะ โอบหน้านิ้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้อย่างนี้ ต่อมาเรามาซูมดูเพชรใกล้ๆ โอ้โห เพชรสวยนะคะ เพชรสวยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ที่สำคัญคือมีขอบบ่าข้างแบบนี้ทำให้วงดูใหญ่ขึ้นด้วย หน้ายิ่งกว้างขึ้นด้วย ท่านใดที่ชอบแหวนหน้ากว้างสักหน่อยเนาะ กว้างๆสักหน่อยพอแบบว่าได้เห็นอะไรก็ได้ประมาณนั้นอะวงนี้ได้เลยนะคะ สวยมากๆ เห็นไหม เก๋ไม่เหมือนใคร เป็นแหวนแถวล็อกที่มีเสริมบ่าข้างความสวยมาให้ด้วย วันนี้จบลงแล้ว 10 รายการค่ะ ชอบรายการไหนอย่างไรโทรได้ส่งข้อความได้นะคะ เพชรสวยมากๆค่ะนะ ทุกชิ้นเลยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาใช้เวลาแห่งความสุขด้วยกันอีกต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ